Butterfly Reserve Collection กลิ่นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า IvoryWood ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็พิเศษมากๆเลยนะครับ ที่ทางแบรนด์ของ Butterfly Thai Perfume นะครับและ Vive Perfume นะครับส่งน้ำหอมกลิ่นนี้มาให้ผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ Collaboration กันนะครับเป็นกลิ่นที่ สาม แล้วนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้มีชื่อว่า IvoryWood นั่นเองครับ หรือว่า IvoryWood เนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะอ่านได้ทั้ง สอง แบบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวกล่องตัว packaging ก่อนละกันนะครับ ตัวกล่องของเขาเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็น cardboard แบบนี้นะครับ เป็น cardboard สีขาวนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ผมรู้สึกว่ามีความหรูหราดูแพง สมกับเป็นแบรนด์คนไทยมากๆเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรูปผีเสื้อแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดูพิเศษ ดูหรูหรามากๆ มันดูเรียบง่าย แต่ว่ามันดูมีความแพง มันดูหรูหรา มันดู luxury มันดู high-end มากๆนะครับ ซึ่งผมชอบตัวตรงกล่องตัวนี้มากๆนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยนะครับ Butterfly Thai Perfume อยู่ตรงนี้นะครับ น้ำหอมก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดแบบนี้นะครับ มีอีกสองใบนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับก็จะบอกที่มาของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ แล้วก็มีโน้ตบอกอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีละกันเนาะ มาดูที่ตัวขวดกันบ้างนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นขวดที่ผมชอบมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันก็จะมีตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเหมือนทำให้ฝาเนี่ยมีลูกเล่นดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ปิดได้ดีเปิดได้ดีนะครับ มีความ smooth มีความลื่นไหลที่ดีมากๆนะครับ ตัวขวดตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นชื่อน้ำหอมอะไรนะครับ ขนาด หนึ่งร้อย มิลนะครับ ความเข้มข้นแบบ Eau de Parfum นะครับ ตัวขวดถ้าทุกคนเห็นสังเกตได้ว่าข้างหน้านะครับ มันจะไม่ใช่เรียบลงไปแบบตั้งฉากตรงนะ แต่ว่ามันจะ slope ลงมาแบบนี้นะครับ จะมีความเป็นขวดแบบสี่เหลี่ยมคางหมูเล็กๆนะ คือข้างบนจะดูใหญ่แต่ว่าข้างล่างจะดูเล็กใช่ไหมครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีความดูแพงดูหรูหรามากๆนะครับ รวมกับตัวน้ำด้วยรวมกับตัวขวดด้วยแล้วเนี่ยรูปทรงต่างๆ ผมรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมากๆนะครับ สเปรย์น้ำหอมกลิ่นนี้ฉีดแค่ครั้งเดียวพอนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะว่าทำไมถึงฉีดแค่ครั้งเดียวพอนะครับ เพราะสเปรย์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันออกมาเยอะมากๆนะครับ top note จะมีเบอร์กามอตนะครับ orange cinnamon saffron นะครับ middle note จะมี white chocolate นะครับ milk coconut absolute นะครับ cacao butter นะครับ iris base note จะมี sandalwood cedarwood vanilla tonka bean แล้วก็ patchouli นะครับ กลิ่นเปิดเนี่ยผมจับได้ถึงความเป็นส้ม จับได้ถึงความเป็นเบอร์กามอตที่ชัดเจนมากๆนะครับ มีทั้งความสดชื่นด้วย แล้วก็ความเป็น cinnamon ความเป็น saffron อย่างเงี้ยทำให้กลิ่นเนี่ยมีความ warm and spicy มีความเครื่องเทศเล็กๆ แต่ก็ยังมีความสดชื่นอยู่นะครับ ซึ่งช่วงต้นเนี่ย blend ออกมากันได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีความเป็นแอลกอฮอล์ไม่มีความสังเคราะห์ใด ๆ เลยนะครับ และก็จะได้กลิ่นของความเป็น milky นะครับ ความเป็นช็อกโกแลต ความเป็น cacao butter ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่ทำให้รวมแล้วมีความเป็นนมนม มีความ creamy มีความเป็น gourmand เล็กๆนะครับ ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น ด้วยความที่ช่วงต้นเนี่ยเขามีความสดชื่น มีความเป็น warm and spicy ใช่ไหม ช่วงกลางเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเป็น milky นะครับ เพิ่มความเป็นนม เพิ่มความ creamy เข้ามาทำให้กลิ่นเนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เพิ่มความน่าเข้าหา เพิ่มความน่ากิน เพิ่มความน่าอยู่ใกล้ๆมากขึ้น แล้วก็กลิ่นเนี่ยยิ่งทำให้มีความอบอุ่นมากขึ้นนะครับ และความหวานของเขาเนี่ยกับน้ำหอมกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หวานจนเกินไป ถ้าดูจากโน้ตในหลายโน้ตที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยทุกคนอาจจะฟังดูว่ามันน่าจะเป็นน้ำหอมที่แบบเป็นสายหวานหรือเปล่า หรือว่าน้ำหอมที่หวานจัดๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย น้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ได้เป็นสายหวานแต่อย่างใดนะครับ ความหวานของเขาเนี่ยถือว่ามาพอดีมาลงตัวมากๆกับความสดชื่น ความเป็น woody ของเขา กลิ่นไม้เนี่ยเป็นหลัก แต่ว่ามันจะมีความเป็น milky จะมีความเป็นสดชื่น จะมีความ gourmand เล็กๆ มีความเครื่องเทศเข้ามาผสมกันทำให้กลิ่นเนี่ยมีความซับซ้อน มีมิติมากขึ้น แต่ใช้งานได้ทุกวัน มีความใช้งานง่ายๆ เข้าถึงง่ายมากๆนะครับ ช่วง base ของเขาเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความเป็นแป้งๆ มีความนวลๆมากขึ้นนะครับ แป้งตรงนี้ไม่ได้เยอะนะ มันจะมีความเหมือนแบบเป็นเนย เป็นนม เป็นช็อกโกแลตอะไรพวกนั้นมากกว่านะครับ มันจะแบบไม่ได้ออกแป้งๆแบบนั้นนะ เออ มันจะแบบแป้งๆแบบนม แป้งๆแบบอะไรพวกนั้นมากกว่านะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยเขา blend ออกมาได้ดีมากๆครับ โดยเฉพาะช่วง base นะครับ sandalwood cedarwood vanilla tonka bean อะไรพวกเนี้ยเขา blend กันทำให้กลิ่นเนี่ยมีความ creamy มีความนวลมากขึ้น แล้วก็ละมุนจมูกมากขึ้น ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งผมชอบกลิ่นนี้มากๆเนี่ยครับ ถ้าในช่วงกลางวันเนี่ยฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานกลิ่นนี้ยังพอฉีดได้อยู่ด้วยความที่กลิ่นเขาไม่ได้มีความเซ็กซี่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ทำให้คนรอบข้างของคุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกไม่โอเคกับน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่มีความมิตรภาพกับคนรอบข้างของคุณได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าถ้าในช่วงกลางคืนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะขาดความเซ็กซี่ อาจจะขาดความดุดัน อาจจะขาดความ masculine ไป ถ้าคุณต้องฉีดไปเที่ยวกลางคืน หรือว่าถ้าคุณต้องฉีดไปงานพิธีการไปงานทางการอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมันก็ยังทำได้อยู่นะครับในความคิดของผมเนี่ยถ้าต้องเลือกหนึ่งสถานการณ์ที่เหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมเลือกกับสถานการณ์ที่ไปเดทนะครับหรือว่าเดทช่วงกลางวันก็ดีเดทช่วงกลางคืนก็ดีน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากที่สุดแล้วนะครับด้วยความที่กลิ่นอ่ะมันน่าเข้าหา มันมีความดึงดูดอะไรบางอย่างแล้วถ้าผมฉีดอ่ะผมจะรู้สึกว่าเออเรามีความอบอุ่นนะเราอยากให้คนอื่นเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราอะไรประมาณนั้นครับมันเป็นน้ำหอมที่แบบมีความ Netflix and chill หรือว่าคุณอยู่บ้านกับแฟนสองต่อสองคุณกินข้าวทานข้าวกันอะไรพวกนี้น้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์แบบนั้นมากๆนะครับมาพูดในเรื่องของ performance กันบ้างนะครับผมอาจจะยังวัดอะไรไม่ได้มากนะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเท่าที่ผมลองฉีดบนผิวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ติดทนนานได้ดีมากๆนะครับบนผิวผมเนี่ยผมให้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับด้วยความที่เขาเป็น Eau de Parfum ด้วยนะครับติดทนนานพอสมควรแต่แบบไม่ได้ติดทนเวอร์ขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นน้ำหอมที่การทิ้งกลิ่นดีการกระจายตัวดีมากๆและ performance ผมถือว่าอยู่ในระดับที่โอเค ถ้าเทียบกับความเป็น Eau de Parfum แล้วก็ราคาเท่านี้คุณภาพดีมากๆขนาดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมนะครับ Butterfly Reserve Collection Ivory Wood นะครับที่ผมมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ของ Butterfly Thai Perfume และ Vive Perfume อีกรอบหนึ่งละกันนะครับ มีทั้ง Pomelo Series นะครับที่ผมได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ตัว i ด้านบนให้นะครับ ไปดูคลิปนั้นได้ครับ สามารถไปติดตามทั้ง Facebook Page ของเขาได้นะครับ แล้วก็ช่องทางการซื้อขายต่างๆเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรง description ด้านล่าง แล้วก็ top comment ด้านล่างไว้ให้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ